วัสดีทุกท่านลูกหลานทั้งหลาย แลข่าวกากผ้าอียับอีเคลียดเกลียด <laughs> สมานฉันท์แล้ว 5-6 ปีก่อนก็สมานฉันท์ทีแล้ว ไม่รู้อีจบพันพรือแล้ว หรือว่าล่มปากอ่าวก็ไม่รู้ ทำใจพี่น้อง ทำใจ ทำใจได้ มันไม่อยู่คงที่ ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงไปได้เสมอแหละนะ เราอย่าเครียด อย่าเครียด อย่าเครียด อย่าเครียดตาม แต่ว่าถ้าเฉยแรงก็ไม่ใครเรียกเหมือนกันนะ เอา ตามใจตัวใครตัวมัน <laughs> ร้องเพลงว่าก่อนหลับก่อนนอนอย่าเครียด แต่ว่าร้องเพลงกันได้แล้วเด้ ดึกดึกดื่นดื่น พอตื่นกันนอนไม่หลับ กระไรกระรับ ไม่หลับนอนตาแห้งเก่ง นอนทนทำไร ยกขึ้นเปิดไฟเขียนเพลง เขียนเองร้องเอง หลายเพลงก็ยังไม่ดัง <laughs> เพราะฉะนั้นไม่ต้องร้อง พอร้องหน้าก็ไม่มี แต่งหน้าก็ไม่มีตังค์ทำดนตรี อันนี้เลยก็เพลงบอกว่า เพลงบอกดนตรีไม่มาก มีฉิ่งอันเดียว แต่ว่าฉิ่งก็ไม่ที ตอนนี้รอบริจาคอยู่ <laughs> สรุปแล้วไม่เป็นมาเลยพี่ แต่ว่ากันเอารักษา ทำเพื่ออนุรักษ์รักษากันแล้วกัน เป็นศิลปะประจำถิ่น ศิลปินประจำภาคใต้เรา โดยเฉพาะจังหวัดนคร เรื่องราวของเพลงบอก บอกเรื่องราวต่างๆ ที่ในงานนั้นๆ ที่เขาว่า ถ้าว่าในงานบวชก็บอกเรื่องราวของการบวช อานิสงส์ในการบวช ที่มาที่ไป ว่าในงานศพเขาก็เน้นหนักเรื่องการเกิดแก่เจ็บตาย ความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ความไม่เที่ยงไม่แท้ไม่แน่ไม่นอน แล้วก็สิ่งสำคัญคือ ปริศนาธรรมที่เขาประดับประดาอยู่หน้าหีบศพ เริ่มตั้งแต่พอตาย จนถึงวาระสุดท้ายหน้าเมรุ ล้วนแต่เป็นปริศนาธรรม เดี๋ยวคลิปหลังจะมาบอกเล่าแล้ว เล่าแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน ตัวนี้ร้องเพลงบอกก่อนนี้ ถ้าร้องเพลงบอกก็จะว่ากันในแนวเนี้ย ในแนวจะบอกเรื่องราวของปริศนาธรรมในงานศพ เอาเสมอตอนนี้ก็ตามเรื่องราวของเพลงบอก โอ้ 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 แม่ทำหน้ามันนี่ร้องไง จะยกอัฐทั้งขึ้นตั้งหน้าลาด ผมยกอัฐทั้งขึ้นตั้งหน้าลาด ขออภิวาทพระไตรรัตน์ คือองค์พุทธทัตธรรมมา ตลอดถึงพระสงฆ์ ผู้ที่ประเสริฐเลิศโลกา ผมนั่งบูชา ทั้งสามองค์ด้วยวาจาแจ้งจงจิตว่าผมนั่งประดิษฐ์กลอน ไหว้ เราประจำทุ่งก็ได้ไหว้ ทีนี้เรียนประธานเนี่ยนะ ลัดลัดออกมั่ง โอ เรียนนุประธานกฐินในงานนี้ ผมเรียนประธานที่ในงานนี้ พวกพ้องน้องพี่ทั้งหลาย น้องพี่ทั้งหลาย ผมยกมือไหว้ทุกท่าน ตลอดอาจารย์สอน แล้วจะไหว้บิดาดรทั้งมารดา เลี้ยงดูเรามาแต่ก่อนแม่เอ๋ย เลี้ยงมาแต่ก่อนครั้นวัยอ่อนๆ เรื่อยมา ผมนั่งบูชาไป โอ้ ต่อจากนี้ลุงดีจะขอกล่าว ต่อจากนี้ลุงดีขอกล่าว ให้พอเป็นเรื่องราวแลกเปลี่ยนแม่นะ เรื่องราวว่าแลกเปลี่ยนเรื่องของธูปเทียนว่าดอกไม้ ความหมายเป็นอย่างไรแลนุ้ย นายศพนูเขาตกกะเขาแต่ง เพราะมาตั้งสีแสงอำไพยาเตอสีแสงอำไพดูมีฤทธิ์ในคุณค่า เรียกปริศนาธรรม มุ่งเตือนสติผู้ที่ก็ร่วมงาน โอ้ มุ่งเตือนสติบ่าวสาวกับผู้ที่ร่วมงาน เพื่อให้ทุกท่านได้ขบคิดนี้แลทุกท่าน ขบคิดใคร่ครวญพินิจว่าพิจารณาดู ให้รู้พิธีกรรม เข้ามาในงานทันใด โอ้ นี่แหละมันเป็นสัจธรรมบ่าวสาวเอ๋ย สัจธรรมผมจึงน้อมนำมาบอกกล่าว เรื่องราวความเป็นไป ทุกท่านที่มาอย่าเดินในงานศพ โอทุกท่านที่มาร่วมงานศพ เราได้ผ่านพบ ความจริง อย่าเด้อผ่านพบ ความจริงว่าชายหรือหญิง นี่ไม่ได้ไม่ว่าเป็นรายไหน นี่แหละอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา คนเราเกิดมาไม่ว่าใคร เอิงเออ เกิดมา ไม่ว่าใครผู้ดีเข็ญใจไม่รอ คุณหมอก็ยังตาย ไม่น่าตายนะหมอนะ จริงนะ ยาก็ดี อะไรก็ได้ทั้งเพ เงินทองทองที่มีเม็ด แต่นี่กฎไตรลักษณ์ไม่ได้ครับ มันไม่จีรังยั่งยืนสักอย่างนะ มันไม่เที่ยงแท้ ไม่แน่ก็ไม่นอน โอ้ มันไม่เที่ยงแท้ ไม่แน่ไม่นอน เอาว่าใครไปก่อนแล้วไปหลังนี่แหละ เอิงเอย ไปก่อน ไปหลัง ทุกท่านได้ฟังโปรดคิด ว่าชีวิตต้องสลาย ไม่ว่าหนุ่มสาวหรือเฒ่าแก่ ต้องพลัดพรากแน่หญิงชาย เรื่องการเจ็บไข้มันต้องมี เรานี้ได้ที่ไหนแลนุย เรื่องทุกขังไม่ยั่งก็ไม่ยืน เรื่องทุกขังไม่ยั่งไม่ยืน ใครเล่าจากฝืน กฎไตรลักษณ์ เอิงเออ จากฝืน กฎไตรลักษณ์ได้เห็นประจักษ์เที่ยงแท้ มันแน่ว่าไรเอ่ยไร เมื่อสักครู่เรายังเห็นหน้า พอหลับตา มาตัดสร้อย ญาติเออ หลับตา มาตัดสร้อย ไม่มีคนไหนรู้ได้ ที่นอนตายอยู่ตรงไหนแลนุย เพราะฉะนั้นท่านอย่าประมาท เพราะฉะนั้นลูกหลานโอ้ เธอจงอย่าประมาท ปัจฉิมโอวาทสั่งลา นี่แหละโอวาทสั่งลา ขออัปปมาทธรรม น้อมนำมาใส่ใจ ให้ท่านทำมาแต่ในกรรมดี โอ้ นี่แหละหน้าที่อันยิ่งใหญ่ นี่แหละหน้าที่อันยิ่งใหญ่ก่อนเสด็จไปนิพพาน สื่อสารองค์สัมมา อนัตตาไม่ใช่กะตัวตน อนัตตามันไม่ใช่ตัวตน อย่าได้กังวล ทรัพย์สินอย่าได้กังวล ทรัพย์สินวันไหนชีวิตเราดับ ว่าสินทรัพย์ก็ลับหื้อลา เอาไรไรไปก็ไม่ได้ แม้แต่ร่างกายเพื่อนพาบ่าวเอ้ยยายเอ๋ย ว่าเพื่อนพาไปสู่วัดวาเผาทิ้ง นี่เรื่องจริงอนัตตา สัจธรรมลุงดีนำตีแผ่ โอ้ สัจธรรมผมนำตีแผ่ เรื่องการเกิดแก่ว่าเจ็บตายน้องเออ เกิดแก่เจ็บตายพวกเราหญิงชายเจอแน่ คอยแลกันเถิดนะ บอกคร่าวคร่าวเรื่องราวก็สำคัญ อายุไปไม่นานก็โรยรา เอิงเอ๋ย อีไม่นานโรยรา ถึงจะเยียวยาเพียงไหน ว่ามีใครจะคงเอ้ยทน ผมว่าต่อข้อปริศนา เรามาว่าต่อในข้อปริศนา ปราณดับอยู่ในหีบศพ เอิงเอ๋ย ที่หน้าหีบศพทำความเคารพสัจจา ท่านอย่าได้สับสน เป็นความคิดนั้นที่แยบคาย โอ้ เข้าใจกันไว้ทุกคน เพื่อได้ปลงตนและปลงจิต ว่าชีวิตต้องดับขันธ์แลนุย เหมือนดอกไม้นูที่รายลม โอ้ เหมือนดอกไม้ที่รายลม แม้นจะสวยหอมเพียงไหน อย่าเตอสวยหอมเพียงไหน ไม่นานเท่าใดเหี่ยวแห้ง ว่าถูกแพงก็เหมือนกัน มีดอกเล็กแล้วก็ทั้งดอกใหญ่ สลับกันไปหลายพันธุ์ อย่าเตอกันไปหลายพันธุ์ รวมทั้งสีสันแตกต่าง นี่แบบอย่างของชุมเหยชล ปริศนาที่หน้าหีบศพ โอ้ ปริศนามันอยู่หน้าหีบศพ อันยังว่าไม่จบกันที อันยังว่าไม่จบกันที ความรู้ลุงดีน้อยนัก แต่ใจรักอยากฝึกเอิกฝน รักศาสตร์ศิลป์ของถิ่นใต้ โอ้ อยากรักษาไว้สักคน ไม่ใช่แค่จนทำรวย แต่อยากช่วยกันรักษานะนุ้ย เรียนคุณครูผู้รู้กะทั้งหลาย ผมเรียนคุณครูผู้รู้ทั้งหลาย ท่านแนะนำได้ช่วยที ถ้าแนะนำได้ให้ช่วยทีเรื่องของกวีบทกลอน ผมอ่อนไร้เดียงสา ผมเพิ่งหัดไม่ชัดก็เรื่องศิลป์ โอ้ แต่เคยยลยินวิลาสมา ผมเคยยลยินวิลาสมา เคยแอบศึกษาบทกลอน เมื่อตอนวิลาสอยู่ เพลงบอกวิลาสอยู่บ้านนูปลายอวน เพลงบอกวิลาสอยู่บ้านปลายอวน ชื่อเสียงหอมหวนทั่วลม อย่าเตอหอมหวนทั่วลม หลายคนชื่นชมนักหนา ว่าลีลาเขาน่าดู เคยรับรางวัลชั้นสูงสุด วิทยายุทธราชนะครู วิทยาหยุด อาจารย์ครู จันครู จันครู วิลาสเชิดชูศาสตร์ศิลป์ ทั่วถิ่นคนสั้นเอ่ยซื่น ชาบติดไป <laughs> ผมว่ามาเวลาก็พอดี ผมว่ามาเวลามันพอดี คอยต่ออีกที คลิปสอง หยาดอีกที คลิปสองไปฝึกทำนองให้ชัด จะได้ไม่ขัดคืน ปริศนาที่ไหนศพ ถ้าว่าให้จบ เวลาเกินหยาดถ้าจบ เวลาเกินเดี๋ยวท่านไม่เพลินเบื่อหน่าย ว่าหยุดไว้สักทีนะ เพลงบอกเป็นศาสตร์เป็นศิลป์ของภาคใต้ เป็นศาสตร์เป็นศิลป์ศิลปินบ้านเรา ภาคใต้ครับ ก็ประมาณนี้ <laughs> ประมาณนั้นนะ ประมาณนี้ อย่างที่บอกครับ คลายเครียด ไม่รู้คลายเครียดว่าเครียดเรื่อยแล้ว ขอบคุณที่แค้นอดรนทนฟังกันมาจนจบ ให้กำลังใจกับคนแก่ๆ รักศาสตร์รักศิลป์ของชาวภาคใต้บ้านเราครับ อนุรักษ์กันไว้สักคน โชคดีมีสุขครับ ขอให้มีความสุขด้วยพรสี่ประการของพระพุทธเจ้านะครับ อายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติพิพัฒน์มงคล สุขสมบูรณ์พูนผลทุกคนทุกท่านครับผม